อัปเดตอันดับคะแนนฟุตบอลเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ เมื่อเตะจบในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา อันดับ หนึ่ง วิสเซลโกเบแข่ง สามสิบสี่ นัดมี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน อันดับ สอง โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสแข่ง สามสิบสี่ นัดมี หกสิบสี่ คะแนน อันดับ สาม ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาแข่ง สามสิบสี่ นัดมี ห้าสิบแปด คะแนน อันดับ สี่ อุราวะเรดไดมอนด์แข่ง สามสิบสี่ นัดมี ห้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับ ห้า คาชิมะแอนเลอร์แข่ง สามสิบสี่ นัดมี ห้าสิบสอง คะแนน อันดับ หก นาโกย่าแกรมปัสแข่ง สามสิบสี่ นัดมี ห้าสิบสอง คะแนน อันดับ เจ็ด อวิสปาฟุกุโอกะแข่ง สามสิบสี่ นัดมี ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับ แปด คาวาซากิฟรอนตาเล่แข่ง สามสิบสี่ นัดมี ห้าสิบ คะแนน อันดับ เก้า เซเรโซโอซาก้าแข่ง สามสิบสี่ นัดมี สี่สิบเก้า คะแนน อันดับ สิบ อันบิเรกนิงาตะแข่ง สามสิบสี่ นัดมี สี่สิบห้า คะแนน อันดับ สิบเอ็ด เอฟ ซี โตเกียวแข่ง สามสิบสี่ นัดมี สี่สิบสาม คะแนน อันดับ สิบสอง คอนซาโดเล่ซัปโปโรแข่ง สามสิบสี่ นัดมี สี่สิบ คะแนน อันดับ สิบสาม เกียวโตซังงะแข่ง สามสิบสี่ นัดมี สี่สิบ คะแนน อันดับ สิบสี่ ซางันโทสุแข่ง สามสิบสี่ นัดมี สามสิบแปด คะแนน อันดับ สิบห้า โชนันเบลมาเร่แข่ง สามสิบสี่ นัดมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับ สิบหก กัมบะโอซาก้าแข่ง สามสิบสี่ นัดมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับ สิบเจ็ด คาชิวะเรโซแข่ง สามสิบสี่ นัดมี สามสิบสาม คะแนน และรั้งท้ายอันดับ สิบแปด โยโกฮาม่า เอฟ ซี แข่ง สามสิบสี่ นัดมี ยี่สิบเก้า คะแนน ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ